สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง พี่น้องก็เห็นบ่นี่แห่พระเวทตอนค่ำนี่พี่น้อง โอ้ยปวดพวกม่วงหมักแตง ปวด ฮ้อนบ่ครับฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่ เอ้ยพี่น้อง ผู้สาวพี่น้องเอ้ย ปวดเพิ่นแห่พี่น้องพุ่น เดี๋ยวทีมงานเขาก็มาให้แล้วพี่น้อง จ้าพอดีว่างครับ สิมาตั้งเวทีถ่าตัว ให้หัวว่าหมอลำมาแหม่ พูดพี่น้องนี่ครับพี่น้อง รถทีมงานเราก็มาเลยพี่น้องนี่ครับ นี่พี่น้องสารามเพิ่นงามงาม
ครับ หิวเขาครับ มาดีนะครับจะจับรางวัลครับ สี่รางวัลนะครับ หัวครับหัวและ เอ็ม ร้อยห้าสิบนะครับ เอ็มร้อยห้าสิบ จับรางวัลในเพื่อนนะครับหมายเลขเจ็ดนะครับสี่รางวัลนะฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้เป็นแห่พระเวทจัง ตอนเย็นต้นพี่น้องหาโมงครึ่งเนี่ย นี่พี่น้องสถานที่มื้ออื่นพี่น้อง กระมวลกับวันละร้อยพี่น้อง ทีมงานเขาก็มาหอดกันแล้วพี่น้องสุดยอด
สำหรับทีมงาน ซี เอ็ม ซี นะครับ ระหว่างนี้นะครับ สามารถแบ่งกันไปรับประทานอาหารเย็นนะครับ เดี๋ยวสักพักน่าจะลูกค้าเยอะนะฮะ
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศยามเย็น <coughs> วัดทุ่งศรีเจริญ บนแก่งโดม อำเภอสว่างวีระวงศ์นะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้อง ทีมงานเขาก็มาหอดกันแล้วตัว เบิ่งพี่น้องเบิ่งศาลาใหม่เพิ่นโอ้ยเพิ่นเสร็จไป งามหลีพี่น้อง ศาลาไม้ล้วนๆครับ ให้พี่น้องเบิ่งวัฒนธรรมพี่น้องบ้านเฮา บ้านที่บ่ใหญ่เด้อพี่น้องเพิ่นว่าบ้านแปดสิบหลังคาเรือนพี่น้อง แปดสิบเกือบร้อยครับ ส่วน ส่วนม่วนๆพี่น้อง ครับผมรู้จักผมอยู่ติ
จัก
ไผบ่าวตุ้ยบ่
เป่าตุ้ยตะกี้อยู่สาวน้อยเพชรบานแพงตะกี้
โอ้จำมือนะโอ้ย มามาปูสาดเด้อ มาบ่มาเบิ่งบ่ ไม่ตั้งใจให้ผมมาเด้อ
อยู่กับอุ้งอิงตะกอนเขามาอยู่นี่
ไม่ตั้งใจให้ผมมาเด้อมือเด้อให้ตั้งใจหลายๆเนี่ย
จะว่าจำได้อยู่ลงมาเออแม่นตัวหลาเบิ่งตลอด
เออขอบคุณหลายๆครับ
พอคน
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
สงสัยว่า
โอ้ยระวังลมระวังลมระวังโอ้ยระวัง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  นี่ครับพี่น้อง
น้ำยาล้างจาน
เจอ เอฟ ซี พี่น้องเอ้ยดีใจครับ ไปที่ไหนก็เจอเอฟ
หนึ่งรางวัลนะครับน้ำยาล้างจานน้ำยาล้างจาน
ซี นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศ เราทิ้งมาเนาะกลับมากันแล้ว นี่พี่น้องสถานที่กว้างขวางได้ครับ เพราะว่า มันจะแมกต้นไม้หลายซื้อ แมกไม้หลาย นี่พี่น้องนี่เป็นของเฮาเบิดเลย ทางหลังนี่ว่า นี่ครับ แม่นี่ครับบ้านเพิ่นนี่บ่บ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้องไอ้แปดแปดเก้าสิบหลังคาเรือนนี่ บ่ได้กินดอกต้มไก่บ่ไงล่ะ บ่ได้กินดอกต้มไก่บ่ไงล่ะ นั่น เอฟ ซี เลยพี่น้องนั่น เอาบุญบ้านเจ้าของก็ต้องมีตัว บ่บ่ไก่กับเนื้อจักโลจักใดก็ว่าไปตัว โอ้ยนี่พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง อันนี้ทั้งหลังพี่น้อง ทั้งหลังเด้อพี่น้องเด้อนี่ทั้งหลัง นี่ครับ นี่พี่น้อง วัดเพิ่นใหม่โอ้ยงามดียอมรับดี นี่ครับพรุ่งนี้เจอกันแน่นอนพี่น้องร้อยเดียวพระอาจารย์ว่าหามต่อให้ต่อร้อยเศร้าแล้ววะ <laughs> บ้านละ บ้านร้อยเดียวผู้ใดต่อแล้วว่าร้อยเศร้าแล้ววะ นี่พี่น้องโอ้ยอ่อนซ่อน สอดแจ้งพี่น้องเบือนเจอแน่นอนพี่น้อง วัดทุ่งศรีเจริญ ตำบลแก่ง โดม อำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีบ้านเฮาพี่น้อง สุดยอดเลยนี่พี่น้อง ส่วน ว่า เป็นผ้าเนี่ยอย่างนี่พี่น้องให้เบิ้งได้นี่
ขอบคุณสำหรับการไลฟ์สดนะครับ
โอ้ยมันมวน
ใหญ่นะครับฝากข่าวประชาสัมพันธ์เรานะครับวัดทุ่งศรีเจริญวัดธรรมกอกนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบแปดเป็นการแห่พระเวสสันดรนะครับแล้วก็มีของรางวัลเซียมซีมากกว่า เจ็ดพัน บาทนะครับแล้วก็ของรางวัลใหญ่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้ามากกว่า สี่พัน นะครับ มาส่งมาตังกันได้นะฮะ
พี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้สนิทพี่น้องคลิปหน้าจะพอไหม เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องเนาะ
แก้วใสนะครับแก้วใส
เป็นกำลังใจทีมงานสาวน้อยลำเพลิน show พี่น้อง
และ
เจอกันแน่นอน มื้อเจ้าสิมาปูศาสตร์บ่เนี่ย เจ้าสิมาเบิ่งน้ำข่อยบ่
นะครับ
เจ้าบ่มาเป็นเรื่องเด้อ
มากเลย
บ่มาเป็นเรื่องเด้อ เออเจ้าบ่มาเป็นเรื่องเด้อ นี่พี่น้องโอ้ยซ่อน เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ตรงนี้คลิปหน้าจังพอไม่เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องเนาะเอาเป็นกำลังใจให้กันนะพี่น้องเด้อ พรุ่งนี้ครับสว่างวีระวงศ์ อุบลราชธานีพี่น้องสอดแจ้งสอดแจ้งแน่นอนพี่น้องเจอกันแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องเนาะนี่ครับพี่น้องสถานที่เอา ไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
แม่ได้มหนึ่งนะฮะมหนึ่งได้หูหับได้มหนึ่งโอเคโอเค